สวัสดีตอนเที่ยงคืนค่ะขออภัยด้วยที่พี่แป้งชมลงคลิปดึกมากนะคะเดี๋ยวพี่แป้งกลัวว่าของฟรีมันจะหมดก่อนไม่ทันตอนลงตอนเช้านะคะฉะนั้นใครที่อยากได้ของฟรีชิ้นนี้แนะนำให้ดูคลิปนี้แล้วทำตามได้เลยนะคะของฟรีชิ้นนี้เนี่ยเขาแจกประมาณ 8,800 ชิ้นนะคะน้องๆเป็นหัวไมโครโฟนอ้าปากแบบนี้นะคะบอกเลยว่าน่ารักมากๆการเล่นเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวดูกันว่าทำยังไงบ้างเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูกันว่าทำยังไง แล้วเมื่อน้องๆเข้ามาเลยนะคะให้เดินตรงมาตรงเวทีสีแดงจัดนะให้น้องทำการเลี้ยวซ้ายได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่แป้งชมจะบอกนะคะน้องๆว่า quest เนี่ยต้องทำยังไงบ้างน้องๆน่าจะเข้าใจง่ายขึ้นค่ะเดินมาตรงนี้นะคะแล้วกด E นะคะ quest แรกคือน้องๆจะต้องเล่นให้ชนะทั้งหมด3ครั้งโดยชนะตัวผู้ชายที่ชื่อเอดค่ะอันที่2เนี่ยน้องๆจะต้องชนะทั้งหมด3ครั้งโดยที่ชนะกับตัวผู้หญิงนะคะและ quest ที่3น้องๆจะต้องเล่นแบบ 2v2 ชนะทั้งหมด3ครั้งค่ะและ quest สุดท้ายนั่นก็คือน้องๆต้องเล่นผ่าน quest ทั้ง3อันนี้ก่อนถึงจะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกใน quest ที่4นั่นเองหันหลังมาค่ะน้องๆแล้วกดเข้าจอยตรงนี้ได้เลยนะคะตอนนี้พี่แป้งชมเนี่ยต้องเล่นกับตัวผู้หญิงนะคะแค่เล่นให้ชนะเขาก็พอทั้งหมด3ครั้งค่ะซึ่งมันจะสุ่มนะคะว่าน้องๆเนี่ยจะเล่นเจอใครนะคะอาจจะเป็นตัวผู้หญิงบ้างหรือจะเป็นผู้ชายบ้างนั่นเองพอพี่แป้งเล่นจบนะคะน้องๆจะเห็นพี่แป้งขึ้น1/3ใน quest ที่2แล้วต่อไปแป้งก็หันหลังมาเล่นแล้วเจอตัวผู้ชายที่ชื่อเอ็ดนะคะน้องๆก็เล่นให้ชนะเขาทั้งหมด3ครั้งก็พอค่ะซึ่งมันก็จะ run ไปเรื่อยๆนะคะว่าน้องๆจะเจอใครพอเล่นจบแล้วนะคะพี่แป้งชมก็มาเช็ค quest จะเห็นว่า quest ที่1ของพี่แป้งชมที่เล่นกับเอ็ดเนี่ยคือ1/3แล้วต่อไปเป็นแบบ 2v2 นะคะจะอยู่ข้างๆกันเลยนะคะน้องๆเดินมาตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วเข้าไปเล่นเขาจะให้เราเล่นกับ bot นะคะซึ่งฝั่งตรงข้ามกับ bot เพื่อนเราก็ bot เหมือนกันนะคะก็เล่นให้ชนะเหมือนเดิมค่ะน้องๆแค่3ครั้งเท่านั้นนะคะซึ่งวิธีการทำเนี่ยมันไม่ยากพี่แป้งไม่ได้เล่นจบให้น้องดูจนได้ของนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะช้านะคะกว่าพี่จะฟาร์มเสร็จฉะนั้นน้องๆดูวิธีการเล่นแล้วน้องก็ไปเล่นเองได้เลยค่ะหากปลดล็อกนะคะใน quest ที่4แล้วเรียบร้อยน้องๆสามารถกดรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะรีบเลยนะของใกล้หมดแล้วด้วย